สวัสดีจ้า พี่น้อง เช้านี้สาวพินอยู่ใส่งานจ้าพี่น้องเฮามาอ่า อยู่ใส่งานทำความสะอาดของร้านอาหารเด้อพี่น้อง จากเสียงอาจจะดังนิดนึง สาวพินสิพามาเบิ่งว่ามื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเนี่ยกิจกรรมเฮาหลายหลายพี่น้อง อ่ะเปิดหน้านิดหน่อย <laughs> เนี่ยพี่น้อง นี่เป็นงานอ่า คลินิกของบริษัทจ้ะ ถ้าพี่น้องอยากใช้บริการก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นคลินิกที่เฮาอ่า ดูแลลูกค้า อ่ะพี่น้อง น้องอุ้มตัวน้อยๆนี่เก่งเด้พี่น้องเช็ดกระจกใสปิ๊งเลยเนี่ย คุณน่ะอีหล่ายายลูกค้าย่างจนตำหัวแตกเด้อลูกเอ้ย เนี่ยพี่น้องเด้อเนี่ย เรียกใส่บริษัทเฮาได้จ้าพี่น้องเนี่ยถ้ามีเบอร์นี่เบอร์ติดต่อของบริษัทเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์นี้ขอตังเสียน้องอุ้มเนี่ยพี่น้องเนี่ยบริษัทนี่จ้าโทรมาได้พี่น้องบิ๊กคลีนนิ่งเด้อจ้าบริษัท เอส พี Clean Supply สามศูนย์แปดหกสามหนึ่งเก้าสามห้าสี่ศูนย์จ้า สาวเนี่ยสาวน้อยๆเนี่ยเอาจนกระจกใส่ลูกค้าย่างชนจน หัวโน่เด้อพี่น้องเนี่ยเนี่ยจ้า นี่พี่น้อง รีโนเวทร้านอาหาร นี่พี่น้องเฮากะ สู้ๆพี่น้องปีใหม่เฮา โอ้ทางสีเหลี่ยมนะพี่น้อง ใสจริงแหละ พร้อมเปิดบริการจ้ะ ใหญ่เพิ่นพากัน ให้นี่ละมุมนี่คือเสร็จ เสร็จแล้วแต่ก็ต้องมาย้ำที่เรื่องเพราะขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นมันนั่นนี่พี่น้องขี้ฝุ่นมันหลาย
ทิ้งไว้ก่อนนะเก็บให้
โอ้ทางฝุ่นเฮ็ดหยังนอ เอ้ยเป็นทางฝุ่นกะ เก็บรายละเอียดพี่น้องเนี่ยผนัง เอาให้ปิ้งเอาให้เรียบร้อยจ้ะเนี่ยจ้ะ
ตรงนี้หน่อย เก็บตรงนี้ก่อนผ้าใครอ่ะ
นี่จ้ะพี่น้อง
มือก่อน
ระวังมือเด้อ ระวังเด้อหลาย
เออเดี๋ยวเก็บให้แป๊บนึงบันไดหลบก่อนพี่บันไดหลบก่อนนิดนึงโอเคพอละ ออกได้ละ
บันไดก็อยู่บันไดก็บ่ลบเนาะ แม่น บันไดก็บ่ลบตัวนี้ เออนี่พี่น้อง ตามซอกตามมุมนี่ต้องเอาออกเด้อพี่น้องเนี่ยดูฝุ่นออกให้เบิดนี่พี่น้องเนี่ย เช็ดกระจกเฮ็ดรายละเอียดให้เรียบร้อยลูกค้าใส่ปิ้ง ที่น้องเพิ่นเฮ็ดมานี่ขอบเฟซมันเก่า แต่ข้างในเนี่ย นี่คือกัน
เก็บอีกทีนึง
เฮ้ยขอบเลยครับ
มาที่นี่เดินออกมา
<laughs> โอ้ยไปเปิดที่บ้านเฮาเนาะใหญ่เนาะ สิมีคนคิดนำเฮาบ่เนาะไปเฮ็ดอยู่บนสีฟาร์มเฮานี่แหม เอาอารมณ์สันนี่นะ
ยินหม่องเขาเฮ็ดอะนะ
ฮะ
ไปเลียนแบบ
พี่พินอยากจะคนล้างจานกับซอยยก
มันไปเลียนแบบอีหญิงลี่รั่วเห็นบ่
ซอยเสิร์ฟ
ผู้ล้างจานด้วยนะ
ล้างจานให้ได้เหมือนว่าแต่ใส่มา
น้องไม้บอกว่าสิสิขึ้นไปล้างจานเฮ็ดร้านชาบูอยู่บนสีฟาร์มน่ะเนี่ย
เดี๋ยวพี่
เนาะ
ต้นไม้อยู่ต้นนี้แล้วแต่ใช้
แล้วแต่ใช้ เอาไปเฮ็ดกินนี่อยู่กรุงเทพบอกบอกล่ะอีหล่า
เพราะว่าไอ้น้ำมันสาดไปเลย
อืม
นั่นแหละเปิดไปข้างล่างเลย
อืมพี่น้อง ปล่อยเฮ็ดไปใหญ่ เปิดหลายสาขาไปซื้อแฟรนไชส์ลงบนสีฟาร์มเพิ่นเสียจักบาทเนาะ
เออเปิดเปิดเลย ฮะ เปิดแบบสาวเออนั่นน่ะ
เปิดลงมาอีกลูกเปิด
นี่ไงน้ำมันไหลเห็นไหม
เออนั่นแหละลูกเปิดลงมาอีก
ให้มันไหลลงตรงนี้แหละน้ำมันกระเด็น
มาพี่น้องเฮาสิพาออกมาทางพี่ พี่น้องอุ้ม สาวน้อยเฮา พี่น้อง โอเคได้อพี่น้องเช้านี้ก็ทักทายกันซ้ำนี่ได้อพี่น้องเด้อเพราะได้ คิดฮอดกันเนาะมื้อเนี่ยสาวพินไปอยู่ไสเนาะมื้อนี้เนาะเดี๋ยวเข้าบ้านก็สิไปรบกับ เป็ดห่านเฮาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยบักจาบอีกไก่เฮาอีกพี่น้องตอนนี้พ่อใหญ่เป็นจั่งใดบุอยู่กับ เป็ดกับห่านกับไก่คือสิวุ่นวายดีดอกพี่น้องอะทักทายกันซ้ำนี้เด้อจ้าสวัสดีจ้า